ที่จังหวัดชัยภูมินะครับลำน้ำชีหนุนสูงล้นทะลักเข้าท่วมสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตรเป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่องนะครับใน 6 อำเภอทั้งถนนคอสะพานหลายสายครับถูกตัดขาดอีกเป็นจำนวนมากด้วยในเขตอำเภอหนองบัวระเวนะครับบ้านเข้าจตุรัส เนินสง่าแก้งเคราะห์และในตำบลบ้านค่ายเขตอำเภอเมืองชัยภูมิครับประชาชนยังได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักอย่างต่อเนื่องไร่นาของชาวบ้าน ไร่ลำชีครับก็ได้รับความเสียหายไปแล้วจำนวนมากกว่า 10,000 ไร่นะครับแล้วก็ยังล้นทะลักเข้าท่วมในเขตรอยต่ออีก 3 ตำบลของอำเภอเนินสง่าอย่างต่อเนื่องในขณะนี้นะครับแล้วก็1สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เกิดน้ำทะลักเข้าท่วมในจังหวัดชัยภูมิด้วยรวมถึงมีคนถูกน้ำซัดจมหายไปแล้วรวม 4 รายแยกเป็นในเขตอำเภอเมืองชัยภูมิเป็นหญิงวัย 78 ปี 1 รายครับอำเภอจตุรัส 3 รายเป็นชายวัย 41 ปี 1 รายเด็กชายวัย 15 ปี 1 รายและรายล่าสุดนะครับเป็นชายวัย 45 ปีรายนี้ยังจมน้ำสูญหายไม่สามารถหาเจอได้นะครับในขณะนี้ครับ
ค่ะจากเรื่องของน้ำที่ชัยภูมิไปดูสถานการณ์น้ำที่ปทุมธานีกันบ้างค่ะหลังจากที่เขื่อนเจ้าพระยาได้เร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนนะคะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาย่านอำเภอสามโคกซึ่งเป็นเขตติดกับอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขณะนี้น้ำก็เพิ่มสูงขึ้นทุกวันทุกวันค่ะมีชาวบ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะคะเดือดร้อนแล้วหลายครัวเรือนโดยเฉพาะที่บริเวณหมู่ที่3ตำบลท้ายเกาะอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีบ้านเรือนประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาได้มีน้ำเอ่อขึ้นมาท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะโดยส่วนใหญ่ก็ได้เตรียมการไว้บ้างแล้วล่ะค่ะส่วนบางหลังเนี่ยนะคะก็ต้องเร่งเก็บข้าวของเพื่อหนีน้ำที่เอ่อขึ้นมานอกจากนี้น้ำที่ท่วมขังแล้วชาวบ้านก็ยังต้องระวังทั้งยุงแมลงสาบตะขาบแล้วก็งูด้วยนะคะที่หนีน้ำมาพร้อมๆกันนั่นเอง
โอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนะครับไปกันที่กาฬสินธุ์กันบ้างครับ
ค่ะ
นายแพทย์ขออภัยครับ ด้านนายเทพรัตน์ตันตยานนท์ครับ นายอำเภอฆ้องชัยนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมในการใช้สถานีสูบน้ำขนาดใหญ่ของชลประทานบริเวณกุดขี้นาคนะครับ ตำบลลำชี อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมเข้าตรวจสอบติดตามสถานการณ์การเปิดทางน้ำกุดสวยน้อยครับ กุดเปือยน้อย บ้านหัวหนอง หมู่ที่ 7 ตำบลเหล่ากลาง กุดลม บ้านคุยโพนะครับ หมู่ที่ 3 และกุดวังซอครับ ซึ่งอยู่ในระหว่างการขุดลอกของผู้รับเหมา แต่ก็มีการกั้นทางน้ำไหลไว้นะครับ เพื่อให้การขุดลอก เป็นไปได้ด้วยความสะดวกนะครับ จึงทำให้น้ำนั้นไหลไม่ได้ แล้วก็เข้าไปท่วมนาข้าวของเกษตรกรในพื้นที่ตำบลฆ้องชัยพัฒนา ตำบลเหล่ากลาง ตำบลโคกสะอาด และตำบลลำชีกว่า 2,000 ไร่ครับ จึงแจ้งให้ผู้รับเหมาหยุดการทำงานขุดลอก ซึ่งก็คาดว่าสถานการณ์น้ำนั้นน่าจะเข้าสู่ภาวะปกติได้ภายในอีก 7 วันครับขณะที่นายสำริดกิตติโชติสุขสงครับนายอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้ออกสำรวจพื้นที่พบว่ามีนาข้าวจมน้ำแล้วกว่า 350 ไร่นะครับ เกษตรกรได้รับความเดือดร้อน 43 ราย ในเขตตำบลเหล่าน้อยอำเภอร่องคำทั้งนี้ก็ยังต้องเร่งสำรวจเพิ่มเติมในพื้นที่ครับ เนื่องจากเป็นพื้นที่รับน้ำทั้งน้ำชีและก็น้ำจากเขื่อนลำปาวที่ล้นตลิ่งเข้าท่วมในพื้นที่ครับ